สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทายทุกคนรวมๆนะคะ วันนี้เราก็ได้ไปดูคลิปของลุงป้าเนาะที่ทำบุญตักบาตรที่ลานองค์ปู่เนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็นิมนต์พระมาจากวัดบ้านเดือเนาะ ก็มาทั้งฉันเช้าแล้วก็ฉันบ่ายนะคะ ก็ เห็นทุกคนทำบุญใส่บาตรก็ ดีใจเนาะมีความสุขกันทุกคนนะคะ มายเลิฟเจเจก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆคนทุกๆท่านนั่นแหละค่ะเนาะ วันนี้ มายเลิฟเจเจ ได้ไปฟังนะคะหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงนะคะเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ย เหมือนเขารู้ลึกรู้ซึ้งอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะแล้วก็วันนี้มีคำคมออกมาด้วยนะคะ คำคมเกี่ยวกับ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายปองอะไรนั่นแหละค่ะ <laughs> เขาพูดเนาะ มายเลิฟเจเจก็ ท่องได้ไม่หมดหรอกค่ะแต่รู้ว่ามันก็ท่อง ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะแต่เราก็รู้ว่าคำพังเพยหรือสุภาษิตนี้มีมาแต่โบราณโบราณแล้วเนาะ ก็เห็นบอกว่ามีข่าว แฉจากเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เคยนั่ง พูดนั่งคุยกัน นี่แหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจ พูดกับอีกคนหนึ่งนะไปอยู่กับเพื่อนเขา ที่เคยดูแลน้องหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะคะได้ ได้พูดถึงความรู้สึกของตัวเอง ที่หลายๆคนเริ่มออกมาพูดความรู้สึกของตัวเองเนาะนะคะ แต่ มายเลิฟเจ ยังไม่ได้ไปดู ไอ้คลิปเสียงนั้นหรอกค่ะมีแต่ฟังหนุ่มจินตนาการพูดเนาะถ้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าคนไหนนะคะที่มีคลิปเสียง มายเลิฟเจ ก็อยากจะฟังเนาะว่าคลิปเสียงนั้นเป็นยังไงนะคะเพราะเราก็ไม่รู้นะคะว่าอะไรเกิดขึ้นในที่ตรงนั้นเนาะ นะคะเมื่อ เหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปนะคะความอดทนของคน มันก็มีจำกัดใช่ไหมคะถ้าสิ่งที่เราทำหรือการกระทำของเราเนี่ยแหละค่ะมันไปกระทบสิทธิ์ของใครหลายๆคนเนี่ยเขาเหล่านั้นก็อาจจะไม่ไม่ทนในการกระทำของเรานั่นแหละค่ะ ถ้าเราทำ ดีหรือทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายความดีที่เราทำ มันไม่ไปไหนค่ะทุกคนก็จะยัง ยินดีแล้วก็อยู่เคียงข้างเราเมื่อเราพูดแต่ความจริงหรือมีแต่เรื่องจริงมาคุยกันโดยไม่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราต่อหน้าพูดกับเขาอย่าง ลับหลังเนี่ยพูดอีกอย่างเนี่ย พอคนที่เขาให้ใจเราไปเนี่ยพอเขารู้ว่าสิ่งที่เราพูดต่อหน้าอย่างลับหลังเขาอย่างเนี่ย มันเป็นคนละอย่างกันเนี่ย เขาก็จะไม่ทนในสิ่งที่เราพูด หรือสิ่งที่ เขามีใจให้เราก็จะเริ่มถอยห่าง ก็จะเริ่มพูดความจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะออกมานะคะ อย่าลืมว่าความจริงที่เขารับรู้ในสิ่งต่างๆในหมู่บ้านนั้นน่ะ มายเลิฟเจเจ เชื่อว่าคนในหมู่บ้านนั้นย่อมรู้นะคะ ว่าอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนาะ ทุกคนก็จะพูดจะเล่าพูดปากต่อปากนะคะ พอปากต่อปากบางคนก็ทนไม่ได้ก็พูดออกสื่อนั่นแหละค่ะ เหมือนตัวตนของคนที่ถูกพาดพิงน่ะ เขาก็ยังพูดสิ่งบางสิ่งออกสื่อใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละ มายเลิฟเจเจ เลยบอกว่ากรรมหนีเวรกรรมของตัวเองไม่พ้นทำอะไรไว้กรรมนั้นแหละจะย้อนมาหาตัวตนของเรานะคะ ทุกคนเนาะทำกรรมดีไว้ค่ะ กรรมกรรมแต่ก่อนที่เราผิดพลาดมาตั้งแต่วัยรุ่น หรือมาตั้งแต่วัยเด็กวัยเยาว์เนี่ย ทุกคนย่อมรู้ว่าเราผิดพลาดตรงส่วนไหน ตัวตนของเราย่อมรู้ดีนั่นแหละค่ะว่าเราผิดพลาดอะไรมาบ้าง เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่นะคะ เรารู้ว่าบาปบุญคุณโทษมันมีจริง เราก็แค่เปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ เปลี่ยนการกระทำของเรา จากที่เราทำผิดพลาดมาเราเอาสิ่งนั้นนะคะมาเป็นบทเรียนย้ำใจตัวเองว่า นี่คือการผิดพลาดของเรานะคะ ผิดพลาดของเราเราก็ปรับปรุงตัวเองแล้วกันเนาะนะคะ ในส่วนนั้นนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็พยายามปรับปรุงตัวเอง ตั้งแต่เรารู้เราเห็นวิบากกรรมของเรานั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจ ก็เริ่มนะคะ ปรับปรุงการกระทำของตัวเอง ความคิดของตัวเอง การปรับปรุงเนี่ย มายเลิฟเจเจ ก็ตั้งแต่ที่เราได้รับวิบากกรรมอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นี้เริ่มรู้แล้ววิบากกรรมมันมีนะคะ เราก็โอ้ยหลายปีมาแล้วเนาะนะคะ สามสิบ กว่าปีแล้วที่เรารู้ว่าบาปบุญคุณโทษมันมีจริง เวรกรรมมันมีจริง เราก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา เปลี่ยนการกระทำของเรา เปลี่ยนความคิดของเรา หันเข้าพึ่งนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละค่ะ เราก็เริ่มศึกษาแล้วก็อ่านการสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดทำบุญเริ่มนะคะ คิดถึงเวรคิดถึงกรรมบาปบุญคุณโทษนั่นแหละค่ะ เพิ่มเพิ่มขึ้นเราก็จะได้รู้ว่าสัจธรรมมันเป็นยังไงนั่นแหละค่ะ เราก็มาดูกันว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง พอเรารู้เราเห็นเรา มายเลิฟเจเจ ก็ว่า มายเลิฟเจ ชดใช้วิบากกรรมที่ มายเลิฟเจเจ ทำมาตั้งแต่เด็กเนาะนะคะ ทำมาแต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะ โดยที่เราพลั้งเผลอเลิศเลออะไรไปนะคะ หลงหลงอะไรเขาเรียกหลงระเริงอะไรพวกเนี้ย ในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปนะเราได้รับผลกรรมมันไปแล้ว นับจากนี้เราก็เริ่มทำความดีสะสมความดีของเรานะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม มายเลิฟเจเจ ก็จะรู้ว่า มายเลิฟเจเจ มีวิบากกรรมอะไร เพราะ มายเลิฟเจ เล่าไปหมดแล้วเนาะ ก็ไม่อยากเล่าซ้ำนะคะ เพราะว่าเล่าซ้ำๆ มันก็คือเรื่องเดิมๆที่เล่าถึงนั่นแหละเนาะนะคะ ก็ให้รู้ว่ากรรมเวรที่เราทำนะ ต่อให้มันปิดยังไงนะคะ มันก็ยังอยู่ในใจของตัวเองเลยแหละว่าความ จริงตัวเองทำอะไรไว้ใช่ไหมคะ อย่างกรณีในคดีลุงป้าเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ นะคะ เชื่อว่า วิบากกรรมมันกำลังเริ่มทำงานให้กับบุคคลแต่ละบุคคลที่ผ่านเข้ามาใน คดีนี้แหละค่ะ ทุกๆท่านเลยแหละค่ะ นะคะ ทุกๆท่านทุกๆคนรวมถึง มายเลิฟ นี่แหละค่ะเนาะมันก็มีวิบากกรรมของแต่ละคนนั่นแหละที่ทำอะไรไว้มันก็จะได้รับผลเราก็จะได้เห็นแหละค่ะคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของลุงป้าหรือคดีนี้จะมีวิบากกรรมอะไรกันบ้างก็ดูกันไปแล้วกันทุกคนที่ติดตามคดีนี้ย่อมรู้และเห็นใช่ไหมคะทุกคนเนาะ พอ มายเลิฟ เจ เจ มองทุกคนแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของลุงป้าและก็ ในคดีของลุงป้าเราทุกคนก็ได้เห็นกันเนาะนะคะ มันทำให้เรายิ่ง ยิ่งรู้ยิ่งชัดเลยล่ะค่ะ กรรมอะไรที่ทำไว้กับใครน่ะมันมักจะย้อนหาคนคนนั้นในวันที่ กรรมของตัวเองมันเริ่มสำแดงผลนั่นแหละค่ะมันเริ่มออกฤทธิ์ออกผลนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงป้าทำความดีต่อไปค่ะ ใครจะพูดให้ร้ายอะไรไม่ดีกับเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะก็คือ ทำความดีของเราต่อไปเรื่อยๆวันหนึ่งวันข้างหน้า คนที่เขาเกลียดชังเราเขาเห็นในการกระทำความดีของเรา วันเวลาผ่านไปเขาจะหันมามองเราในทางที่ดีขึ้นนะคะความจริงความดีที่เราทำนั่นแหละค่ะจะปรากฏให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นยังไงเนาะ นะคะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะทำงานอะไรทำงานทางช่อง YouTube เหมือนกันก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจทุกคนละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ